สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เรามาเรียนกันในเรื่องรูป พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานหาได้จากความสูงคูณความยาวฐานนะครับ ซึ่งจากรูปนี้นะครับความสูงก็คือ2เซนติเมตรและความยาวของฐานก็คือ 3.5 เซนติเมตรนะครับ ความสูงก็คือให้นักเรียนเนี่ยหา จากนะครับเส้นตั้งฉากของเส้น ของด้านที่ขนานกันนะครับ จะได้ความสูงออกมา ซึ่งในรูปนี้นะครับความสูงคือ2เซนติเมตรนะครับ ดังนั้นนะครับเราก็นำ2คูณกับ 3.5 นะครับได้เท่ากับ 7 ตารางเซนติเมตร คำตอบข้อนี้นะครับก็คือ 7 ตารางเซนติเมตรนะครับ มาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ แสดงวิธีหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานต่อไปนี้นะครับ จากรูปข้อที่1นะครับรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานจอจานต่อเต่ารอเรือสอเสือ นะครับมีความสูง 3.2 เซนติเมตรและมีความยาวฐาน 2.7 เซนติเมตรดังนั้นนะครับให้นักเรียน นะครับนำ 2.7 มาคูณกับ 3.2 ก็จะได้เท่ากับ 8.64 ตารางเซนติเมตร ต่อไปนะครับ รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานถอถุงบอยไม้มอม้าวอแหวนนะครับมีความสูง 1.4 เซนติเมตร มีความยาวฐาน 4.7 เซนติเมตร พื้นที่รูปสี่เหลี่ยม ถอถุงบอใบไม้ มอม้าวอแหวนก็จะเท่ากับ 4.7 คูณด้วย 1.4 มีค่าเท่ากับ 6.58 ตารางเซนติเมตร ต่อไปนะครับ รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานพอพานลอลิงออ่างสอเสือมีความสูง 2.4 เซนติเมตร มีความยาวฐาน 4.6 เซนติเมตร จะได้ว่า 2.4 คูณ 4.6 เท่ากับ 11.04 ตารางเซนติเมตร รูปสี่เหลี่ยมดอเด็กทอทหารปอปลาพอสำเภามีความสูง 3.4 เซนติเมตร และมีฐาน 3.5 เซนติเมตร ให้นำ 3.4 คูณ 3.5 จะได้ 11.9 ตารางเซนติเมตร